สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้แอดมินกาแต่ไปที่วัดป่าแห่งหนึ่งนะครับ เป็นบ้านน้องแสงนะครับอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับวันนี้ก็มีโอกาสไปกราบไหว้ปู่นะครับ เพราะว่าเมื่อวานเพิ่นก็ได้โทรมาหาเจตังเด้อครับเด้อเพราะว่าเพิ่นว่าเออ มาหาแน่อาจจะมีแนวทางให้อาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภมีรางวัลนะครับ ในงวดวันที่สองพฤษภาคม2564นะครับ แอดมินก็อยากให้ท่านผู้ชมไปติดตามคลิปนี้นำกันเนาะครับเนาะเพราะว่าปู่เพิ่นก็ให้ครั้งแรกนะครับ เพิ่นก็แบบว่าครั้งแรกนะครับ ก็อยากให้ท่านผู้ชมไปติดตามนำกันเนาะครับเนาะเพื่อมันเป็นตัวเลขที่มีโชคลาภมีรางวัลนะครับ ในวันที่2พฤษภาคม2564ก็อยากให้ท่านผู้ชมไปติดตามนำกันนะครับนะก่อนจะไปติดตามคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน บุญธรรม นำโชคนำเด้อครับเด้อไปท่านผู้ชมไปรับชมคลิปนี้นำกันเนาะครับเนาะ
เขามาอยู่นี่เมื่อเมื่อทุกข์ยากปากหมองเลยที่อาศัยอาศัยผู้ใด
ค่ะ
ไม่เคยตอบเลยเนาะเป็นสิสิเคยตอบเลยเนาะสิตอบได้ไงเนาะไปว่าก็เลยตอบพระพาธิพระพุทธเจ้ามาตอบอัตนิอัตโนนาโถตนใดเป็นที่พึ่งของตนบ่แม่น
ค่ะ
ตอบว่าถูก
ค่ะ
เขามาฟันดาบประมาณที่ฟันฟันหลวงพ่อเลยฟันหลวงพ่อก็เล่าไปเลยเอามันมีขอแก้อยู่ขอหนึงคันแก้คอนี่ก็ได้ตายแท้ๆตายแท้ๆเมื่อได้รับได้ดีมาแล้วต่อให้มันถึงเลยเทศจังไดสร้างลูกเดียวแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เออเป็นสิ่งนี้มันจะแม่นผักเขาว่า
อ๋อแสดงว่าถึงใจคำว่าขันได้มาเนี่ยคือสิสร้างอย่างเดียว
ว่าเรื่องฝันนี่ เออ
สร้างให้คนอยู่วันอยู่วานี่ล่ะ
สร้างให้เพิ่นนี้ว่า
อันเพิ่นชื่อหยังก็ค่ะลุงจ๋า
พ่อใหญ่ติ๋ม
พ่อใหญ่เต็ม
เต็ม
แม่ใหญ่คูณ
แม่ใหญ่คูณ
อืม
เต็ม
แม่คูณแต่ว่าแม่ใหญ่คูณบ่นุ่งเสื้อเลยเก้าผมแม่ใหญ่บ่
พูน
ผมมวยคือสมัยเก่าบ่ค่ะ
นุ่งเสื้อ เออคือแต่เก่าคนสาวคนเก่าเขาใส่โซ่แล้วไว้
ใส่โซ
เออใส่โซ่ไว้อีแม่ใหญ่
ไว้ ล่ามไว้อยู่ไสค่ะ
อีแม่ใหญ่คูณนี่
ล่าม
ลามไว้พกบก
มาล่ามเพิ่นไว้อยู่กกบกบ่โอ้
เออ คนโบราณ
อันทั้งสองคนเลยบ่ค่ะ
แล้วก็ เออ แล้วก็ถือดาบมาในสิฟันก่อน
โอ้ค่ะ
ที่แรกถามเป็นภาษาอังกฤษ
ค่ะ
ฝรั่งมาถาม
เอาถามภาษาอังกฤษ
เขาชัดเขาตอบตอบก็เลยเนาะบ่บ่ได้เงี้ยเลย
ค่ะ
เอาไม้ตอบไม้ถามไม้เขาก็ถามภาษาไทยก็ถามใช่ไหม
ถามภาษาไทย
มาเนี่ยทุกอย่างสามองอาศัยไทยหนึ่ง
ค่ะ
ก็คิดบ่ออกก็คิดว่าเทศพระศรีพระพุทธเจ้าอัตหิอัตโนนาโถตนในเป็นที่พึ่งของตนบ่ได้มาอยู่นี่ก็ต้องอาศัยนี่
ค่ะ
เขาให้แก้ถูกไหมมาแก้โตแบบเขาชอบคือคือสิปล่อยก็คือบ่ขาด
ค่ะ
แต่เมื่อได้ดี มีสุขมาแล้วห้างมีดีได้แล้วเสียจังไหนต่อไปกลางลูกเดียวแบบว่า เออจริงๆจึงเป็นพระแบบว่า
อันนี้เป็นคำตอบที่ถูกแล้วเนาะค่ะ
ทำก่อนที่ถือ
เพิ่นก็เลยบ่ฝันว่าติ
แต่สิบ่ฟันเลยก็คือแบบเอาทางเอาทางด้ามไม้ถอยแบบ
ก็แสดงว่าแฟนครับก็สิมีโชคลาภอยู่ค่ะท่านผู้ชมเพราะว่า
ฟันยายเลยแล้วถอย ฟันยายจนสู่แล้วขาดออกหมด
อ๋อค่ะ
เออจังซี่เป็นไม่เห็นเนาะปล่อยเราเลยปล่อยยาย
ก็ปล่อยเพิ่นออกมาเลย
เออมันจะมาไหนเนาะเขาจะก็จะมาที่จังมจังหันจังปีนมานี่เอากระบุงกระตาพายมา
ค่ะ
แต่ว่าบ่แต่ว่าเสือนี่บ่นุ่ง
ค่ะ
นุ่งเสื้อดำแต่เก่าเสื้อดำคือแต่เฮาแต่เก่า
เสื้อมาหอมเหรอคะ
เออเสื้อบ่เอาแขนยาวนะหมอจุกหมอนน่ะนะจุกหมอนนี่น่ะนะเอาแขนมากระเตาะมาทางนี้เอาทางเอาแต่ตูมันเสือมาทางนะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
เก่งบัดมามาผู้ชายประกาศคือไว้เด้อบัดแต่เฮาน่ะได้แม่ครูดีมาอยู่นำแล้ว
ค่ะ
แต่เฮาอุปถัมภ์คำชูเอาเด้อจะถึงจะปากันเด้อ
ค่ะ
ถึงไม่ออกสาธุปรากฏว่าหันเขาให้น้ำเจ้าเจ้ากินเต็มกระบุงกระตาก็เจ้าก็พายมาผู้เมื่อขึ้นมาเอาฝันเตือนนี่เป็นตาอยู่เป็นตาเจริญอยู่บ่
ค่ะ อ่าถูกมีโอกาสก็สิได้มาเฮ็ดบุญนำหลวงตาเด้อค่ะมีหยังก็บอกเลยค่ะหลวงตา
เออ เออบอกไม่ดอก
ค่ะ อือฮึ
คอยเห็นคอยทำของละ
สิกราบลาได้ปะหลวงตา
เอออยู่ดีแม่ถูกดีถูกเนาะ
ครับกราบล่างครับหลวงตา
เดินทางโดยความปลอดภัย
ค่ะ
ถ้าเป็นลูกหลานโชคดีจะได้มาซอยเฮ็ดซอยสร้างนี่กัน
บ่สู้กับมาลูก
โซโคโซก็มาคือเก่าเนาะค่ะหลวงตาเนาะ
โชคก็โชคกับมาอยู่ครับแต่ว่าคันคันโชคจะได้มาแหงกันนะมา
คือว่าเป็นลูกเป็นหลานนะ
โซโคโซก็มาเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ
หลายเติบนะ อ่า
สร้างโบสถ์ซะหลวงพ่อนะ
ค่ะเนี่ยคือคือว่าเว้า
ครับสั่น
โค้งหลังคาไว้
วังหันหลวงตา
ก็บ่บอกหรอก
บอก
มาทางนี้ว่า
บ่ทันได้เว้า
ครับ
เฮ็ดได้ได้โค้งได้โค้งหลังคาโบสถ์ไว้
อ๋อค่ะ
อืม
ประมาณช่วงปีใหม่ถึงอาทิตย์
โอ้
ค่ะ
ไปแล้วให้กลับมา
จัดงานบวงสรวงนะครับ
อ๋อไปแล้วให้กลับมา
คนจัดงานบวงสรวงผ่านมาแล้ว
แล้วล่ะครับผมสวงตะวากับดำเนินการเฮ็ดโค้งไว้นะครับเฮ็
ค่ะ
ครับ
ดโค้งหลังคา
ค่ะ
ครับ
อืม
แต่ว่าคิดว่าอืมเดี๋ยวจังไดเฮาก็จังเว้าเพิ่มเติมเอาก็ได้ดอก
เออ
เนาะค่ะว่าเฮา
ไปแล้วอย่าลืมครับ
ค่ะหลวงตา
ไปเลยลืมครับหลวงตาเน้นให้ครับ
สา จะไปลำไปเลย
มันสิบ่เห็นกันนะ
ครูครับกลับล่าแล้วครับแสดงว่า
มีหยัง
จ้ะ
คนในหมู่บ้านถูกมาหลายแล้วครับ
โอ้ยบ่ได้บอกคนเด้อ
ผมก็ได้บอกบอกครับ
เออ
โอ้หลวงตาบ่ได้บอกผู้แรกบ่ครับ
เขาสิว่าดอก อืมผู้ใดถามก็จะให้
โอ้หลวงตา ครับ
ที่บอกนะว่ามันไปสิหูจักกันหูจักก็คือผู้เดียวแต่ว่าแล้ว
ครับ
ใครว่าบ่มวน
ถือเลขตัวมากผม
ใครว่าบ่มวน
หลวงตาให้มาถือเลขตัวผมมา
มันก็เอาเลย
ศูนย์เจ็ดสี่เจ็ดหนึ่งหกเจ็ดหก
ค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็สำหรับเลขบนนะคะ หลวงตาท่านก็ให้มานะคะศูนย์เจ็ด
โอ้ ยเอาไปแล้ว
สองเจ็ดสี่เจ็ดแล้วก็หกเจ็ดนะคะสามตัวหลวงตาบอกว่าชอบเบอร์โทรเจ๊ตังนะคะศูนย์สี่เจ็ดศูนย์สี่เจ็ดแล้วก็สองสี่สองสี่เจ็ดนะคะ อันนี้เป็นเลขบนนะคะท่านผู้ชม ส่วนเลขล่างนะคะ เลขล่างก็จะมีหนึ่งหก สามหกเจ็ดหกเก้าหกนะคะ แล้วก็เจ็ดสามนะคะ กันไว้นะคะ
พากันไปเที่ยวเลยจะกลับคืนมาเนี่ยแหละเรือนกลาง
ไปแล้วอย่าลืมกลับเด้อฟังเอาท่านผู้ชมหลวงตาเพิ่นให้ปริศนาว่าไปแล้วต้องกลับ
เออ
เดี๋ยวจะตับแตกนะคะ
ไปแล้วกลับเด้ออย่าสิไปเรื่องไปเลยเพิ่น
ไปแล้วอย่าไปเลยเด้เพิ่นว่าไปแล้วฮู้จักกลับมากลับเฮียนกลับซ่านนะคะท่านผู้ชม
ไปเที่ยวหลังจากนั้น
แอดมินเข้าใจว่าจังสันนะคะท่านผู้ชมเข้าใจคือกันอยู่บ่เนาะพ่อเทือง
แม่นครับ แม่นครับตามที่หลวงตาเพิ่นบอกค่ะว่าไปแล้วไปเที่ยวไปหยังแล้วก็จะลืมเพิ่นกลับเพิ่นกลับสร้างกะสุดท้ายเพิ่นบอกว่านี่ล่ะครับ ถ้าเป็นหนึ่งหกสามหกเจ็ดหกเก้าหกก็ให้กลับนํครับผมตัวกันก็คือเจ็ดสามเนาะอันนี้ล่างครับผมบนก็จะเป็นศูนย์เจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดหกเจ็ดสามตัวตรงๆก็น่าจะเป็นศูนย์สี่เจ็ดโอ้ยเลขดังใช่ไหมศูนย์สี่เจ็ดนี่เลขอัน
ค่ะ
เด็กสวยเนาะ
แม่นเลข
สวยสวย
ไว้คือคนแหละ
เลขงามเด้
สองสี่เจ็ด
สวยกี่คน
อ
ศูนย์สี่เจ็ด
สวย เลขงามนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าเลขอันนี้อันหลวงตาเพิ่นอันโทรไปเพิ่นว่าเข้าประจำเข้าทุกงวด โชคลาภเข้าตลอดเพิ่นว่าเว้าภาษาผู้ไทยเด้อท่านผู้ชมหลวงตาเพิ่นเว้าภาษาผู้ไทยเจ๊ตังเราดีใจหมดเว้าภาษาเดียวกันนะบ่ได้บ่ได้อันนั้นนะบ่ได้เว้าอันบ่เว้าไทยเพิ่นก็เข้าใจ
ภาษาผู้ไทยภาษาคำบอกม่วน
เว้าผู้ไทยเนาะค่ะหลวงตาเนาะ
เออ
เว้า
คำ
ไทย
อัน
บอก
เขียนย่อย่อ
กระเถินจักหน้อยแท้เฮา
กระเทินในบ้านโคกวางหันไก่
ค่ะ เว้ากระเทิน
อืมสิตูสิตู
ค่ะ
สิตู
อันเขาจะงวดแล้วค่ะ อันหลวงตา
ฮะ
เขาจะงวดแล้วเล็กเว้าให้ฟังเนี่ย
จักสิว่าจังได
อันบอกกระทั่งอื่นให้บ่บอกเจ๊ตังเบิ่งเจ๊ตังเป็นปีละ
บอกลูกบอกหลาน
มันก็
บอก
ค่อยเข้ามาประจำประจำ
ค่ะ
แต่ว่าขอทางไลน์ไลน์น้ำเจ้า
โอ้ ค่ะ อันนี้มันเป็นเลขศูนย์หรือเลขฝันค่ะหลวงตา
เลขสูตรเอา
อ๋อเป็น
เลขสูตรว่าได้ฝันว่าได้สมาธิคือกระเจ้าดอก
เลขสูตรเนาะค่ะเนาะ
เลขสูตรคำนวณ
สูตรคำนวณเอา
ครับ
ค่ะ โอ้ เป็นเลขสูตรนะคะท่านผู้ชม อันตัวที่แบบอันเน้นๆไหมคะหลวงตา
อันนี้หันมาแล้ว
อันที่เน้นๆนั่น
ที่สี่เจ็ดเจ็ดสี่
อ๋อสี่เจ็ด
สี่เจ็ดเจ็ดสี่
เน้นสี่เจ็ดเจ็ดสี่
เน้นสี่เจ็ดเจ็ดสี่ค่ะพระอาจารย์ว่ามักเบอร์โทรเจ๊ตังนี่แหละค่ะท่านผู้ชมเขาเลยเน้นสี่เจ็ด
ก็จะเอาสมมติว่าเป็นปู
อายุ อายุของ
ได้
หลวงตาเจ็ดสิบสี่เนาะค่ะเนาะ
เอาตัวนี้เป็นสวย
เจ็ดสิบสี่วันที่ยี่สิบสองนี่
ตัวนั้นมันเหมือนมัน มันเปื่อนเลยตัวนี้ผมขาเจ็ดสาม
ที่เริ่มที่เริ่มเจ็ดสิบสี่ยี่วันที่ยี่สิบสอง
มันเป็นหยังดอก
นี่นี่เอาเอาเอาตัวนี้ชัดเจน
มันก็เลยเอาสองซะ
อ๋อค่ะสิเริ่มเจ็ดสิบสี่วันที่ยี่สิบสองนะคะท่านผู้ชมฟังฟังเอาไว้เด้ออาจจะเป็นปริศนาก็ได้
ครูครับ
นะคะ
จ้าสมมติกับสมมติครูนี่แหละ
ก็สมมติปูนละ
ครับ
เลขกับเลขปูท่านผู้ชม
เลขกับเลขครู
อะ ขอบคุณท่าน
ครับ
ครับท่านผู้ชมนี่ก็จะ
นี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางของหลวงตานะครับท่านผู้ชม นี่ก็เพิ่นก็อยู่วัดป่านะครับ บ้านหน้องแสงนะครับ เพิ่นก็ให้แนวทางมานะครับ เป็นเลขข้างบนนะครับ มีเลข 0 7 2 7 4 7 6 7 นะครับกับมีเลข 3 ตัวเป็น 0 4 7 2 4 7 นะครับ นี่ก็เป็นเลขแนวทางของหลวงตานะครับ บนนะครับ 0 7 2 7 4 7 6 7 3 ตัวเป็นให้อยู่2ชุดนะครับ 0 4 7 2 4 7 นะครับท่านผู้ชม ส่วนล่างนะครับเพิ่นจะให้แนวทางมาเป็นเลข 1 6 3 6 7 6 9 6 นะครับ อันเจ็ดสามมันว่าให้กันไว้ก็ได้เด้อครับ เด้อเจ็ดสามแต่ว่าเพิ่นเน้นๆหนึ่งหกสามหกเจ็ดหกและเก้าหกนะครับ นี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางของหลวงพ่อนะครับ วัดป่านะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับ ที่ชื่นชอบกะนำไปเสี่ยงโชคนะครับ ในงวดวันที่สองพฤษภาคมสองหาหกสี่นะครับกาตัวเลขที่แอดมินนำเสนอก็เป็นแค่แนวทางนะครับก็ขอให้ท่านผู้ชม พิจารณาดีๆเด้อครับเด้อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ โชคดีตลอดปีและตลอดไปนะครับ ก่อนจากกันกาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรม นำโชคเนี่ยเด้อครับเด้อก็ขอให้ท่านผู้ชมที่มารับชมคลิปนี้นะครับโชคโชคมันมันๆกันทุกคนเด้อครับเด้อสวัสดีครับ